เคยมาอยู่บ่หลวงพ่อ
สาธุสาธุ
วันนี้คุณโยมคาการนิดหน่อย สุธิดาสุทธิโคตรได้มาทำบุญมาถวายปิ่นโตใหญ่ทุกวันเลยมาถวายปลาพร้อมด้วยสะพานบุญที่ญาติธรรมมาด้วยคุณโยมชื่อ สุภลักษณ์ปลื้มจันทร์ ถูกไหม ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมขอมีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะพละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทอญยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนตุสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลังสาธุสาธุ